คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ ส่งทีมเข้าแข่งขันหุ่นยนต์ ABU Robocon Thailand 2012 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี เพื่อไปชิงชัยที่ประเทศฮ่องกง ภายใต้ชื่อการแข่งขันว่า พิชิตขุนเขา คว้าซาลาเปามุ่งสู่สันติ เอาเป็นว่าเราไปร่วมลุ้นการแข่งขันพร้อมๆกันเลยค่ะ
บังคับด้วยมือต้องเคลื่อนที่ไปหยิบเหรียญแล้วนำไปหยอดลงในกล่องรับเหรียญแล้วจึงเคลื่อนที่ลอดผ่านอุโมงค์เพื่อไปยกหุ่นยนต์เก็บชิ้นงานขึ้น
เราแข่งข้อแรกนะครับ
ในขณะที่หุ่นยนต์อัตโนมัติเคลื่อนที่ไปหยิบตะกร้าในเขต Common Zone แล้วนำไปวางในเขตหุ่นยนต์บังคับด้วยมือ หลังจากนั้นหุ่นยนต์บังคับด้วยมือนำหุ่นยนต์เก็บชิ้นงานไปวางลงบนตัวหุ่นยนต์อัตโนมัติ หุ่นยนต์อัตโนมัติบรรทุกหุ่นยนต์เก็บชิ้นงานเคลื่อนที่ข้ามสะพานแล้วนำไปวางลงบนเกาะ
รอบนี้แพ้คัดออกนะครับ ใครสามารถหยอดเหรียญไปลงได้ก่อนจะได้เปรียบครับ เพราะว่าถ้าคะแนนเสมอกันกรรมการจะดูจากฝีมือครับ ซึ่งตอนนี้สีแดงได้เปรียบนะครับผู้ชนะของประปาเดริเมเกอร์หลายคนบอกว่าเขาคือเก่งที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ครับ สถิติที่เขาทำไว้นะครับตอนนี้เขาได้ไปแค่ ต้องดูกันว่านะครับเขาสามารถที่จะทำเร็วกว่านี้หรือเปล่านะครับ สถิติตัวเองได้หรือไม่นะครับ ครั้งนี้นะครับเหรียญของตัวเองนะครับที่ทางผู้ที่เสน่ห์จังหวัด ตัดสินอยู่ที่ซาลาเปาสามลูกนะครับ เร็วครับซาลาเปาสองลูก ใครยิงได้สามลูกก่อนนะครับจะเป็นฝ่ายชนะแบบน็อกเอาท์หรือเรียกว่าไปลงแข่งขันนะครับ เอาได้
เริ่มลุ้นกันไหมคะ แค่รอบชิงเท่านั้น ทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาเดอะรีเมเกอร์ก็ทำคะแนนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนเราจะไปลุ้นรอบชิงชนะเลิศนั้น ไปดูการแข่งขันกองเชียร์กันก่อนค่ะ ซึ่งกองเชียร์จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตก็เข้าแข่งขันอีกด้วยค่ะ ได้เวลาไปร่วมลุ้นกันต่อค่ะ และแล้วผลก็ออกมาแล้วค่ะ สำหรับทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาเดอะรีเมเกอร์จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต คว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขัน ABU Robocon Thailand 2012 และได้เป็นแชมป์สมัยที่ 4 ติดต่อกัน เฉือนทีมบั้งไฟแสนออนิวจากวิทยาลัยเทคนิคยโสธรไป 2-0 ด้วยเวลา 53 วินาที และ 51 วินาทีค่ะ พร้อมเดินทางไปแข่งขันระดับนานาชาติที่เขตปกครองประเทศฮ่องกง ที่ในปีนี้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติครั้งที่ 11 ในวันที่ 9 สิงหาคม 2555 ค่ะ เราไปถามความรู้สึกของเพื่อนๆกันค่ะ ว่ารู้สึกยังไงกันบ้างกับคะแนนที่ทำได้ในครั้งนี้
ก็เป็นที่น่าพอใจครับ แล้วก็ ผมว่าเวลาเท่านี้ก็น่าจะเป็นแชมป์ประเทศไทยได้ เอาชัวร์ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่ได้แชมป์4สมัยติดกันเนี่ย
รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่ได้แชมป์มาครั้งนี้
ก็เป็นที่น่าภูมิใจครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตามที่เป้าไว้ แต่ก็โอเคครับ คงต้องเร็วกว่านี้ครับ เพราะว่าหลาย ๆ ชาติเขาก็มาค่อนข้างที่จะทำเวลาดี แล้วก็เวลา ชัวร์ด้วยครับผม ก็ดีใจครับ เป็นแชมป์สมัยที่ 4 ก็ ที่น่าภูมิใจครับ
นอกจากทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาเดอะรีเมเกอร์จะได้แชมป์แล้ว ทีมกองเชียร์จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศกองเชียร์อันดับหนึ่งอีกด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของ
ผมได้รองอันดับหนึ่งผมมีเวลาซ้อมลูกน้องแค่2 ชั่วโมงครับผมดีใจมากที่ได้รองอันดับหนึ่งมาขอบคุณมากครับผม
เราไปให้เพื่อนๆฝากกำลังใจไปยังทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาเดอะลีนเมเกอร์กันค่ะ ให้เพื่อนๆไปคว้าแชมป์ที่ประเทศฮ่องกง
ก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาครับไปคว้าแชมป์ที่ฮ่องกงครับ
ขอให้ทีมลูกเจ้าแม่คลองประปานะคะ ไปคว้าแชมป์ให้ได้นะคะ
ค่ะก็ยินดีกับทีมที่ชนะด้วยนะคะพวกเราลาดกระบังนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ เป็นตัวแทนประเทศไทยให้ไปคว้าแชมป์เป็นตัวแทนประเทศไทยไปคว้าแชมป์มาได้นะคะ ขอให้ได้ที่หนึ่งสู้ๆค่ะ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ ที่เอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ยังไงก็อยากฝากเพื่อนๆทุกคน ร่วมส่งแรงใจไปเชียร์เพื่อนๆ ทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาเดอะลีนเมเกอร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ให้คว้าแชมป์การแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติครั้งที่ 11 ในวันที่ 19 สิงหาคม 2555 ที่เขตปกครองประเทศฮ่องกงกันด้วยค่ะ